ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโบราณสมุทรปราการนะคะ บรรยากาศค่ะ ทัวร์ รถนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็กำลังจะวิ่งออกนะคะ มีป้ายด้วยเป็นทัวร์จีนนะ เรามาเที่ยวกันนะคะ ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูค่ะ อันนี้เป็นช่วง free zone ค่ะ เรายังไม่ได้เข้าไปด้านใน ลองขับรถเข้ามาเที่ยวดูก่อนประมาณหนึ่ง แค่ free zone ก็คุ้มแล้วนะคะ เคยมาหนหนึ่งแล้วประทับใจมาอีกค่ะ แล้วก็เลยถ่ายมาฝากเพื่อนๆนะ เดินไปชมกันไปนะคะ วันนี้แดดดีมาก ประตูตรงที่เห็นด้านหน้านู่นนะคะ ถ้าเราจะเข้าไปอีกเราถึงจะต้องเสียเงิน แต่ถ้าอยู่บริเวณนี้ยังไม่ต้องเสียเงินค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆนะ ที่เราถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ พระปรางวัดพระศรี รัตนมหาธาตุราชบุรีค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้อีกมุมหนึ่งก็จะเห็นเป็นเงาๆนะคะ น้ำตกสวยงาม ด้านในนะคะ นั่นเป็นจุดตรวจบัตรค่ะ แต่เราไม่ได้เข้านะ พระโพธิสัตว์นะคะบำเพ็ญทุกกิริยา นะคะ โอ้อ่านยากดีจังเลยอ่ะ ถ่ายให้เพื่อนๆอ่านแล้วกันนะคะ บำเพ็ญเพียรภาวนานะคะ มีเหล่าฤาษีนะคะ กินนรีต่างๆนะคะมาดูแล มีนาคมาปลกด้วยนะคะ ด้วยบารมี ที่พระองค์จะได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วนะคะ บางมุมก็ย้อนแสงกันให้เห็นสวยๆเป็นเงาเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหนองบัวนะคะ แล้วก็มีหอ อีกมุมหนึ่งของหอนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นหอพระไตรปิฎกหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองไปหาประวัติดูนะคะ หอนี้จะตั้งอยู่ในน้ำนะคะ เพื่อป้องกันปลวก มดมอดที่จะมาทำลายเอกสารนะคะ ก็เลยอยู่แบบนี้เลย สวยงามนะคะ เมืองโบราณนะคะ จำลองทุกๆอย่างในประเทศไทยมาไว้ในที่เดียวกันนะคะ คุ้มมาก ด้านนั้นจะเป็นปราสาทสัจธรรมนะคะ ซึ่งองค์จริงๆอยู่ที่ชลบุรีเนาะ อันนี้ก็ย่อมาไว้ที่นี่ค่ะ สวยไหมคะ โอ้โห ที่นี่ดูแลรักษาอย่างดีนะคะ บัวงามตาจริงๆ ตรงนี้นะคะศาลาการเปลี่ยนวัดใหญ่สุวรรณารามเพชรบุรีค่ะ คืออันนี้เลย หน้าประตูนะคะศาลาเลื่อยไปจนถึงตรงนู้นเลย ลาเพื่อนๆไปนะคะ ที่ปราสาทสวยงามแล้วมาเที่ยวกันนะคะ เมื่อมีโอกาส